พัทโทไคเซอร์ แพทไคเซอร์ สวัสดีครับก่อนอื่นขอ ออกตัวก่อนนะว่าพี่ก็ไม่ได้สาวกเซนไตคือไม่ได้สาวก หมายความว่าไม่ค่อยจะรู้เรื่องราวของเรื่องนี้เท่าไหร่เพิ่งดูไปได้ตอนกว่าๆ <laughs> ไม่ถึง2ตอนด้วยซ้ำ นะฮะ ก็ บางยานบางลำเนี่ยก็ไม่รู้ชื่อนะแต่รู้บางอย่าง นะครับก็รีวิวตามตัวสินค้าแล้วกันสำหรับเรื่องราวก็ มาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะสำหรับเรื่องราวของ ชื่อยังลืมเลย <laughs> เฮ้ยออฟมาช่วยพากหน่อยสวัสดีครับ ชื่อเรื่องคือแพทเรนเจอร์ปะทะ แพทไคเซอร์ใช่สิ ชื่อเรื่องอะไรนะยังลืมเลยคิดดูดิแพทเรนเจอร์ปะทะ ลูแปงเรนเจอร์ปะทะแพทเรนเจอร์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ <laughs> เป็น ซูเปอร์เซนไตที่ ไอเดียดีนะมี2ขบวนการมาปะทะกันนะครับพี่ก็ดูก็เริ่มเรื่องก็จะเป็นขบวนการโจรกับจอมโจรกับตำรวจนะครับมี หุ่นยนต์มาสู้กัน ตอนที่1ยังไม่มีหุ่นปรากฏนะตอนที่2เริ่มจะมียังดูไม่ถึงเลย <laughs> ก็เคยดูแบบเป็นคลิปตัวอย่างสั้นๆอะไรเงี้ยนะครับก็สำหรับชื่อก็ฝากออฟช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่าชื่ออะไรกันบ้าง นะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าก็มีด้วยกันออกมาเนี่ยที่ 7-Eleven บ้านเราตั้งวันที่10แล้วนะครับ นะขบวนการจอมโจรลูแปงเรนเจอร์โอเคนั่นแหละปะทะขบวนการ มือปราบแพทเรนเจอร์ชื่อมันจะยาวไปไหนวะ <laughs> นะครับก็เดี๋ยวคงดูต่อนะก็ ตอนแรกว่าจะเอาไอ้ ตัวที่แล้วอ่ะนะครับก็หาไม่เจอก็คือเวลามันน้อยด้วยก็เลย เดี๋ยวเขาจะเอาลิงก์คลิปของการรีวิวนะครับเมื่อคราวที่แล้วมาให้ มาแปะไว้ในคอมเมนต์นะ คือการรีวิวตัวของลูแปงเรนเจอร์นะครับหุ่นยนต์ของลูแปงเรนเจอร์นะน่าจะชื่อลูแปงไคเซอร์ใช่ไหม <coughs> นะครับจะทิ้งลิงก์ไว้นะในคอมเมนต์ นะครับอันนี้ก็เป็นที่เพิ่งวางเมื่อวันที่10แต่พี่เพิ่งได้มาเมื่อวานก็ประกอบเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะแต่ว่าจะมารีวิวคืนนี้นะ โอเคมาดูกล่องที่1กันกล่องเหมือนกันหมดดูกล่องเดียวนะ ครับก็มี ตัวเหมือนชื่อคลิปเลยพี่เอาตามนี้ไปเลยว่ามินิพลา พัทโทไคเซอร์ซึ่งจริงมันต้องชื่อแพทไคเซอร์ใช่ไหม นะครับพัทโทไคเซอร์นะครับประมาณนี้นี่เขาแปะสติกเกอร์ไปแล้วแต่พี่ว่า มันไม่ใช่มันน่าจะเป็นการทำสีกับ Photoshop เพราะดูมันเนียนมาก นะครับอันนี้เป็นขบวนการทั้ง3นะครับสีแดงชมพูแล้วก็สีฟ้าสีน้ำเงินนะ ครับอันนี้ก็ ราคากล่องหนึ่งน่าจะไม่น่าจะถ้าจำไม่ผิดก็139 บาท <coughs> เจ็บให้เยอะ ขบวนการสำหรับ42ก่อนจบ เฮเซโอเค นะฮะก็ขึ้นยุคนีโอเฮเซไปแล้วนะ ก็บ้านเราเพิ่งจบไปไม่นานนี่เองนะครับฉายช่องไหนบ้างออฟ นะครับตอนนี้ในเน็ตก็มีให้ดูย้อนเยอะอยู่หลายช่องนะพี่ก็ดูใน LINE TV อะครับ นะก็มีเบอร์1นะครับ สายญี่ปุ่นนะเบอร์2เบอร์3 4 4เบอร์5เนี่ยเป็นแบบที่เคยออกไปแล้วกับ กระบวนการลูแปงเรนเจอร์นะครับก็ คิดว่าถ้าคนที่เก็บไปแล้วไม่ต้องซื้อก็ได้มั้งนะแต่ว่าต้องผัดกันใช้ตอนแปลงร่าง นะครับแต่ว่าก็ซื้อก็ได้นะจะได้ไม่ต้องจะได้มีหุ่น2ตัว นะหุ่นของตำรวจมีไม้พลองลามมาแล้วไม้กระบองมีปืนมีอะไรต่ออะไร นะครับ นะกล่องประมาณนี้นะ ก็เป็นของบิ๊กวันล่ะคลิปที่แล้วพี่อ่านไม่ถึง นะครับผลิตโดยบริษัทอะไรเนี่ยกล่องตวงอะไรแต่ว่า นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบิ๊กวันนะอินเตอร์เทรดใช่ไหมอินเตอร์เทรดจำกัดก็มีวางขายตาม 7-Eleven นะฮะแล้วก็น่าจะสั่งซื้อได้ที่บิ๊กวันแต่ไม่รู้ว่า จะสั่งซื้อ ได้ไหมเพราะว่าเห็นบิ๊กวันก็ไม่ได้มีแบบขายในเพจสักทีเห็นได้โฆษณากับรีวิวอะไรเงี้ย นะครับถ้าขายคงจะเป็นกล่องรวมกล่องใหญ่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะที่บิ๊กวันเขาขายแบบ ไม่แน่ใจว่าลงห้างด้วยหรือเปล่าอาจจะลงห้างด้วยก็ได้ นะครับออฟว่าไง เป็นขบวนการที่จะนำ นะครับขบวนการ อื่น ย้อนมาโอเคครับตามนั้นนะอ่านคอมเมนต์ที่ออฟแล้วกันจะได้ข้อมูลเพิ่มขึ้น นะครับมาเริ่มกันเลยแล้วกัน นะกล่องเหมือนกันหมดนะครับ นะแต่ว่าของที่บิ๊กวันเขามาจำหน่ายตาม 7-Eleven ถ้าอยากรู้ว่าเป็นตัวไหนก็ดูตามนี้ นะครับชื่อพี่คงไม่พูดนะพี่จะพูดว่าหมายเลข1หมายเลข2 3 4 5ไปเลย นะครับ หมายเลข4กับ5ก็รวมร่างกันได้ นะครับมาเริ่มมาที่หมายเลข1นะฮะ ก็เป็นรถของสีแดงนะฮะ ก็จะมีสติกเกอร์มาให้เดี๋ยวดูสติกเกอร์กันคร่าวๆนะครับก็ พี่ไม่แปะนะขออนุญาตไม่แปะเพราะพี่มีความ ไม่ประทับใจกับสติกเกอร์ไม่ใช่สติกเกอร์ไม่ดีนะเพราะว่าพอเราเก็บไปนานๆมันลอกหลุดหมดเลยนะพี่ขอเก็บไว้อย่างนี้ดีกว่า ครับสำหรับสติกเกอร์นะครับนี่ นะของเบอร์หนึ่งนะสติกเกอร์ นะครับสติกเกอร์เยอะทีเดียวเทียวไม่น้อยเลยนะ ก็แนะนำว่าถ้าติดก็แนะนำให้ใช้ครีมเล็กๆมาหรือถ้าดูช่องรีวิวแมนนะเขาก็ใช้นิ้วก็แปะก็พอได้อยู่นะ แต่พี่ดูแล้วมันแปะยังไงมันก็ไม่สวยครับ นะ นี่เบอร์สอง ดูไปทีเดียวเลยแล้วกันนะครับสติกเกอร์น้อยหน่อย นี่ใบคำแนะนำนะพี่ก็เก็บ save ไว้เงี้ยนะ เบอร์สาม กับสติกเกอร์นะ เบอร์หนึ่งจะเยอะสุดเลยสติกเกอร์ และทุกกล่องมีใบคำแนะนำมาให้นะครับ เบอร์สี่เบอร์สี่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เบอร์สี่แล้วก็มีเบอร์ห้า เบอร์ห้าก็เยอะหน่อยมีปากฉลามด้วยโอเคนะฮะ ก็ไม่แน่ถ้าเกิดเจอเซลล์จะเอามาแปะสติกเกอร์อีกสักอันก็ได้ แต่ว่าค่อนข้างจะขายดีนะคือว่าเนี่ยพี่ไปสาขาหนึ่งมีลงชุดเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นก็ สมัยก่อนนู่นเนี่ยสมัยก่อนหรือเป็นสิบปีที่แล้วก็ยังมีแบบมาเซลล์มาอะไรนะแต่ว่าชุดเนี่ยที่ผ่านมาพี่ไม่เห็นมาเซลล์เลยหมดก็หมดไปเลยฮะ ซึ่งพี่ว่าน่าจะผลิตน้อยหรือเปล่าหรือว่าตามต่างจังหวัดอาจจะเหลือไหม ไม่รู้นะ มันก็ 4-5 เดือนมาแล้วแถวบ้านพี่ไม่เหลือแล้วครับจังหวัดนนท์เนี่ยปากเกร็ดเนี่ย ไม่มีเหลือ นะครับ น่าจะขายดีอยู่พอสมควร นะโอเคครับมาดูกัน นะนี้ จานหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ไม่ได้แปะสติ๊กเกอร์ถึงไม่แปะก็สวยอยู่นะมันมีสีดำสีขาวสี แดงนะฮะเป็นหน้าต่างกระจก สวยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญคือ นี่ ดีกว่าอันที่แล้วมาถ่ายเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ นี่เป็นขบวนการเล่นนึกถึงพวกเทอร์โบเรนเจอร์หรือคาร์เรนเจอร์อะไรพวกนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีอันนี้นะน่าจะเป็น หน้าสำหรับเอาไว้เปลี่ยนตอนรวมร่าง เอาไว้ติดเข้าไป อันนี้เป็นชิ้นส่วนสีดำนะครับก็มีสติ๊กเกอร์มาให้แปะแล้วแต่คุณนะ แต่ว่าถ้าทำสีน่าจะแจ่มกว่า นะครับแล้วก็ อันนี้พี่ว่าน่าจะ <laughs> ลืมไปแล้วอันนี้มากับกล่องไหน น่าจะเป็นที่สำหรับ เก็บอะไรสักอย่างนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับเป็นแยกชิ้นได้ นะฮะแต่ว่าตอนรวมร่างเป็นหุ่นไม่ต้องใช้อ่ะไม่รู้ว่าเอาไปใส่วางหรืออะไรสักอย่างเปล่า นะคอมเมนต์ได้นะว่านี่ไม่ใช่ทำอะไร นะครับน่าจะตอนรวมร่างกับหุ่นตัวอื่นหรืออะไรอย่างนั้นนะฮะชิ้นนี้นะก็เก็บไว้ นะครับเพราะเขาวางแผนการผลิตไปแล้วนะคงเอาไปเล่นต่อๆกันไปอันนี้กล่องเบอร์2นะครับของ สีเขียวนะฮะ อ๋อเมื่อกี้เดี๋ยวพี่ลืมนั่นให้ดูมันก็นอกจาก แล่นได้แล้วเนี่ยมันก็ยังเนี่ยเอาไว้ตอนรวมร่างนะมันก็จะหักตรงนี้ออกมาได้ มันก็เทนหัวอยู่ด้านในเห็นไหมครับนะเหมือนกับตัวที่แล้วเลยหัวอยู่ด้านในลึกเลย นะครับ ก็ชอบนะพี่ชอบรถแบบเนี้ย นะรถสไตล์เหมือนรถแข่งอะไรแบบเนี้ย นะครับ อันนี้เป็นรถของสีเขียวนะครับก็เป็นผู้ชายนะนี่เนี่ย นี่เหมือนกับเป็นปืนนะเห็นไหมครับ ที่พี่ดูไปเนี่ยหุ่นพวกนี้มันก็จะแบบพวกยานพวกนี้มันจะออกไปจาก เครื่องมือของเขานะแล้วขยายขึ้นไปนะฮะคือแบบวูบขึ้นมามันไม่ได้ออกมาจากฐานทัพหรืออะไรอย่างนั้นแล้วนะมันละขยายขึ้นไปเลย ซึ่งว่าเล่นง่ายดีเว้ย <laughs> นะครับแล้วนี่มันจะเป็นเหมือนอาวุธปืนเห็นไหมครับเป็นที่แบบเดี๋ยวไกลปืนยิงตุ้มตุ้มอะไรเงี้ยนะเห็นนะ แล้วก็อันนี้ก็เช่นกันก็ แล่นได้ดีด้วยนะครับแล่นได้ฟินๆเลยนะ ครับแล้วก็ มันดึงยืดได้ อันนี้คือไว้ตอนแปลงร่างนะแล้วก็ ยังเอาปืนออกมาได้นะฮะ นะครับประมาณนั้นนะ คันที่สองนะครับ ไปคันที่สามของสีชมพูนะฮะซึ่งพี่อาจจะจำผิดว่าอันนี้มากับใคร ดูอันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้น่าจะมากับกล่อง45มั้ง นะฮะก็ถอดได้ ก็น่าจะเอาไว้ใช้สำหรับเชื่อมต่ออะไรในอนาคตแหละถ้าเกิดเก็บต่อไปเรื่อยๆนะซึ่งตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร นะครับ ฐานตั้งหรืออะไร <laughs> นะครับเก็บไว้ก่อนนะน่าจะมีเอาไว้สำหรับเชื่อมต่อกับชุดอื่นๆนะพี่ว่าอนาคต นะครับก็ไปตั้งอะไรก็ได้ นะมี2ชิ้นนี้นะถ้าใครรู้คอมเมนต์ด้วยว่ามันเอาไว้เชื่อมต่อด้วยทำอะไรนะครับกับใคร นะ2ชิ้นนี้นะ คงรู้กันหมดแล้วแหละเพราะว่ามันออกมา2ปีแล้วนะที่ญี่ปุ่นนะแต่เมืองไทยเพิ่งมาไง นะครับมาดูลำนี้กันของสีชมพูนะที่เป็นผู้หญิงของกระบวนการตำรวจเรียกขบวนการตำรวจดีกว่า <laughs> นะคำตัวขบวนการจอมโจรกับขบวนการตำรวจนะไม่เรียกอย่างนี้นะครับ ก็ถึงไม่แปะสติกเกอร์พี่ว่าก็สวยอยู่มีสีชมพูสีดำสีขาวนะ พื้นๆนะ ครับแล้วก็ทุกลำนี่แล่นได้ แจ๋วเลย ผิวอะครับแล้วก็อันนี้นะ ดึงออกมา นี่แบบนี้ ครับแล้วก็อันนี้ถอดได้ด้วย โอเคนะครับก็แบบ นะเคยเล่นของเก่าๆมานี่แบบพลาสติกเนื้อแบบดีนะไม่หลวมง่ายด้วย พี่ว่ามันดีนะ ต่อไปนี่กล่องเบอร์4กับเบอร์5นะครับพี่เอามารวมกันแล้วนะตามกล่องเขามารวมกันแบบนี้ นะครับซึ่งก็เป็นลำเป็น สองลำยานสองลำที่เราเห็นมาแล้วจาก หุ่นของหุ่นยนต์ของขบวนการลูแปงเรนเจอร์นั่นเองนะ ซึ่งถ้าคุณไม่อยากซื้อคุณก็ซื้อแค่3ตัวแล้วก็เอาของลูแปงเรนเจอร์มาก็ได้นะ แต่ว่าถ้าอยากมีหุ่น2ตัวคุณก็แบบไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคุณก็ซื้อให้ครบชุดเลย5กล่อง นะครับซึ่งพี่ก็ซื้อครบนะ ครับยานลำนี้ก็ดูสวยดีนี่ก็เป็นส่วนลำตัวของ แพทไคเซอร์ตัวนี้นะฮะ คือระยานเนี้ยลักษณะจะเป็นยานของ แพทเรนเจอร์แต่ว่าถ้ายานของ ลูแปงเรนเจอร์จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เห็นไหมง่ายไหม <laughs> นะครับ DX ก็ทำได้ก็เป็นคล้ายๆแบบนี้นะ เป็น Candy Toy ที่ทำออกมาได้ โอเคนะน่าเก็บนะและราคาก็139 บาทนะครับ แล้วก็แยกร่างได้ เป็นยานสองลำ โอเคนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะมารวมร่างกัน สำหรับลำนี้ก็แล่นได้ดีนะ ครับแล่นได้ ล้อนะครับล้อก็6ล้อด้วยกัน8ล้อด้วยกันนะ โอเคนะ1คน1ไลค์ออฟว่าไงเอามีมาเพิ่มอีก2คนนะฮะสวัสดีนะครับ แพนแล้วก็ ดีครับนะทั้งสองคนเลยนะครับกูอะไร กูเกลียด <laughs> เฮ้ยตั้งชื่ออะไรแบบนี้เอา โอเคเริ่มจากไหนดีนะครับฝากไว้ด้วยนะว่าไอ้2ชิ้นเนี่ยมันเป็นของ สำหรับไว้ทำอะไรครับ ทีมหลุดนะครับขออภัย แหมไว้เซ็งจังเลย อ๋อเมื่อกี้ ยังอยู่นะครับ stream หลุดไป เมื่อกี้พูดถึงนี่นะฝากไว้ด้วยนะว่ามันทำอะไร นะครับ ก็ยังคงยังไม่ได้ใช้กับ อันนี้นะฮะ ก็จำได้ว่า ตอนนี้น่าจะมากับชุดที่แล้วแล้วนะสำหรับลูแปงไคเซอร์ นะฮะก็คงจะมีเพราะว่าจะมีหุ่นออกมาตั้งหลายตัวนะน่าจะไปใช้ สำหรับเชื่อมต่ออะไรกันนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้นะ คือเอาไงก่อนดี เอาจากเบอร์หนึ่งก่อนแล้วกันเตรียมไว้ก่อน นะฮะก็นี่แค่นี้เลย หักลงมาเลยก็จะเห็นหน้าด้านใน นะครับเตรียมไว้ประกอบร่างเลย นะครับสำหรับเบอร์2ก็ น่าจะต้องดึงออกมาเป็นแขนซ้าย นะครับดึงออกมาแล้วก็เอาปืนออก นะครับ นี่ปืนนะ ขยับด้วยเป็นปืนแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ติดกับแขนซ้ายนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับต้องเอานี้ออกเป็น เรียกว่าอะไรไม้ กระบองเหรอเรียกว่ากระบองป่ะ ไม้กระบองของคุณตำรวจที่เอาไว้ตีผู้ร้ายนะฮะแบบนี้นะ ก็ดึงลงมานะครับอันนี้จะคล้ายๆกับ เป็นหมัดเป็นกำหมัดนะเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็จะ ขยับนี้ได้ด้วยนะครับมันขยับข้อมือแล้วก็เอา ไม้พลองไปติด ตรงนี้เหมือนกับถือนะครับ นะเป็นอุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นมือขวานะครับ มือขวามือซ้ายนะฮะแล้วก็นะทุกอันจะมีเหมือนปืนตรงนี้เลย ที่ยิง ขวามือซ้ายลำตัวนะครับแล้วก็มาที่อันนี้ นะครับก็คงต้องถอดออก ก็ อันนี้เป็นเท้า นะครับ เนี่ยตรงนี้ชอบสลับกันคือถ้าเกิดเป็นตัวลูแปงไคเซอร์ ก็จะต้องเอาลงนะแต่ถ้าเป็น พัทโทไคเซอร์ก็ต้องเอาขึ้นอย่างนี้นะฮะ นี่นะ แม้กระทั่งช่องรีวิวแมนก็ยังทำผิดเลย <laughs> ลืมเอาขึ้นนะ โอเคครับแยกออกเป็น ขาสองข้างนะ ก็ต้องดึงลงมา อึ๊บโอ้แน่นเหมือนกัน อ้าวไม่แน่นไม่แน่น ดึงลงมานะครับชุบ ก็ขยับตรงนี้หน่อยนะเท้า ครับ ลักษณะแบบนี้นะ นะครับตรงส่วนของอันนี้จะเป็นลำตัวนะฮะ ครับนี่ แม่ดีมากติดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับขึ้นมาแค่นี้นะ ตรงนี้จะเหมือนกับ ที่ยิงเหมือนปืนเลยนะปิ้วปิ้ว แล้วตรงนี้จะเหมือนกับที่ไขตู้เซฟนะฮะเอาไว้หมุนได้ด้วยนะ ไขตู้เซฟ แค่พวกขบวนการลูแปงเรนเจอร์ก็เหมือนพวกล่าสมบัติเหมือนอะไรเงี้ยเหมือนกันนะฮะนอกจากเป็นโจรแล้วนะ โอเคต่อไปยังไงกันดี นี่ด้านหลัง เอาลำตัวก่อนละกันตรงนี้น่าจะต้องเอา อ๋อตรงนี้ ครับจะมีที่ติดนะครับต้องเอาออกมานะตรงนี้นะ ที่ติด นะครับนี่ ก็จะเป็นส่วนที่ไว้ติดกับ ลำตัว ช่วงขานะติดเข้าไปเลย ก็ไปแล้วโอ้ย แป๊บหนึ่ง ใส่ผิด <laughs> กลับด้านโถ่เฮ้ย โอเค ใส่ด้านนี้ง่ายเลยนะฮะใส่กลับด้าน นะอีกขาหน่อยเตรียมไว้เลย ครับ แล้วก็เอาส่วนลำตัวก่อนแล้วกัน ครับ งอแบบนี้แล้วเขาก็จะมีที่ติดตรงนี้นะ โอ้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  เดี๋ยวเอาอันนี้ไปก่อน <laughs> นะครับแขนนะแขนติดตรงนี้ อุ๊ยอะไรเด้งออก เป๋ง อะไรหล่น <laughs> อะไรวะ อุ้ย อ้าวยังไม่มีใครอยู่แล้ว <laughs> โอเคดีละอาย <laughs> แค่นี้ก็ ใส่นี่ เดี๋ยวมันน่าจะกางขึ้นข้างบนหรือเปล่าวะ อุ้ยหลุดไปแล้ว อะไรวะเนี่ย นี่จบละ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมานะขอหยุดแค่นี้ก่อนนะครับรู้สึกพี่จะสับสนละ นะครับเดี๋ยวมาต่อนะ <laughs> ขอหยุดก่อนนะครับ